สวัสดีครับ วันนี้ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ได้นำเจ้า Toyota Mighty X นะครับ คันนี้เป็น Mighty X ปี 1996 นะครับ หรือปี 2539 นะครับ คันนี้รหัส body LN90 นะครับ เดี๋ยวพาชมเครื่องยนต์กันครับ คันนี้รหัสเครื่องยนต์ 2L นะครับ 2,500 cc ดีเซลนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสวยงามนะครับ ตัวเครื่อง 2L นี่น่าสนใจนะครับ เป็นบล็อก ที่ใช้ตั้งแต่ฮีโร่ตัวสุดท้ายนะครับ มาจนถึง Toyota Mighty แล้วก็ใช้ในไทเกอร์ตัวแรกนะครับ อึดทนประหยัดนะครับ 2L ครับ ครับ คันนี้ภาษีใช้ยาวเลยครับผม มกรา2568 นะครับ เป็นพวงมาลัย power แท้ แอร์เย็นฉ่ำนะครับ คันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพา วนดูช้าๆ ชมภายนอกภายใน แล้วแจ้งรายละเอียดท้ายคลิปนะครับ คันนี้เป็นรถพร้อมใช้งานเลยนะครับ ครับผม มองหาใช้งานครับผม ไม่ผิดหวังครับคันนี้ครับ เครื่องดีช่วงล่างดีทางไกลสบายๆครับ ล้อแม็กหล่อๆเลยนะครับ เป็นกระบะแม็กไลเนอร์นะครับพร้อมบรรทุกเลยครับผม หลังคาขอบกระจก สวยนะครับ ไม่ผุครับ นี่ฮะ ขอบกระจกสวยครับ เอกสารชุดออนไลน์ครบนะครับ รถทุกคันมีเอกสารมีชุดโอนนะครับ สีสันรอบคันผมให้ 90% นะครับ สีสวยใสนะฮะ หล่อๆเลยครับคันนี้ครับ ครับเดี๋ยวพาชมภายในนะครับ เริ่มจากด้านซ้ายนะครับ ก็คอนโซลสะอาดสวยงามนะครับ รถสะอาดครับเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับคันนี้ครับ เบาะสองฝั่งไม่ขาดนะครับ หน้านั่งหน้าขับนะครับ เบาะแคปก็สวยงามนะครับ หน้านั่งนะครับ ครับสะอาดครับผมเป็นพวงมาลัย power แท้นะฮะคันนี้ เป็นพวงมาลัย power แท้ ออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ฉ่ำนะครับ ทางไกลสบายๆครับ ครับเดี๋ยวพาชมด้านขวานะครับ ก็ด้านขวาก็เช่นกันนะครับ รถสะอาดสวยงามทั้งสองฝั่งนะฮะ รถเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับ ไฟเพดานติดนะครับ หน้านั่งหน้าขับนะครับ เลขไมล์ 280,000 นะครับ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์ลมแรงนะครับ ปิดครับ เปิดครับ ปิดครับเดี๋ยวพาชมฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ครับมาฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่งๆนะครับ คนไม่ไหลน้ำไม่ดันนะครับคันนี้ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลนะฮะ คันนี้ เป็นเครื่องยนต์บล็อกประหยัดนะฮะบล็อก 2L ครับ มองหาใช้งานไม่ผิดหวังครับคันนี้ครับ แรงดีขับสนุกครับ จะปิดฝากระโปรงแล้วพาชมรายละเอียดรอบคันอีกหนึ่งรอบนะครับ กับเจ้า Toyota Mighty X นะครับ ปี 1996 หรือปี 2539 นะครับ เป็นพวงมาลัย power แท้จากโรงงานเลยนะครับ แอร์ฉ่ำครับคันนี้ครับ ภาษีใช้ยาวเลย 2568 นะครับ สีสันรอบคันพร้อมใช้งานครับผม มองหาใช้งานสนใจติดต่อ 089-4317199 นะครับ หรือ add ไลน์ 089-4317199 นะครับ รถอยู่สันทรายเชียงใหม่ครับ ราคา 89,000 บาทนะครับ 89,000 บาทนะครับ กับเจ้า Toyota Mighty X นะครับ ครับผม ติดต่อซื้อขายได้ที่ Facebook ปาเก้เชียงใหม่นะครับ Facebook ปาเก้เชียงใหม่ขายจริงส่งจริงนะครับ เข้าไปดูโปรไฟล์การซื้อขายกันได้นะครับ เดี๋ยวจบรีวิวผมจะพาไปขับทดสอบนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ